ขณะนี้ประธานในพิธี รองศาสตราจารย์ดร.ศุภชัยจันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2548 ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ และบัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการสัมมนา แนวทางการแสดงผลงานสร้างสรรค์ละคร เรื่องดึกดำบรรพ์ชุด พระคเณศเสียงา กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศุภชัยจันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2548 โปรดวางพวงมาลัยณโต๊ะหมู่บูชาหน้าเศียรครู และหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นความสิริมงคล หลังจากนั้นขอเชิญตัวแทนนักศึกษากล่าวรายงานและต่อด้วยประธานในพิธีกล่าวเปิดงานตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านประธานในพิธี ท่านศิลปินแห่งชาติ ท่านผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายธนพัฒน์โตกระโทก เป็นตัวแทนนักศึกษา หลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิต สาขานาฏศิลป์ ในรายวิชา สัมมนาศิลปะการแสดงกับศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องในบริบทสังคมโลก ในวันนี้นักศึกษาจะได้นำเสนอผลการศึกษา แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ผ่านการเสวนาและการนำเสนอการแสดงบนเวที ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาและสืบสานศิลปะการแสดงไทย การนำเสนอในการแสดงในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อศึกษาและวิเคราะห์บทละครเบิกโลงเรื่องพระคเณศเสียงา พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยศึกษาตั้งแต่คุณค่าทางวรรณศิลป์ของตัวบทไปจนถึงการวิเคราะห์ในทางสังคมที่สะท้อนผ่านพระบรมราโชบายในการพระราชนิพนธ์ ยิ่งไปกว่านั้น การศึกษานี้ยังสังเคราะห์ให้เห็นถึงความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างศิลปะการแสดงกับคติความเชื่อทางศาสนา เพื่อประเมินคุณค่าทางบทละครในฐานะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ยังคงความสำคัญและสืบทอดอิทธิพลมาจนถึงสังคมร่วมสมัย กระผมขอขอบคุณท่านศิลปินแห่งชาติ ผู้เชี่ยวชาญ คณาจารย์ที่สนับสนุน รวมถึงผู้เข้าร่วมทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานการเสวนาและการนำเสนอผลงานในวันนี้ ในโอกาสนี้กระผมในนามของคณะผู้จัดงาน การเสวนาและการนำเสนอผลงานรายวิชาสัมมนาศิลปะการแสดงกับศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในบริบทสังคมโลก ขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ ดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณ ประธานหลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ให้เกียรติกล่าวเปิดงาน เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมทุกท่าน และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษา ในการนำเสนอผลงานในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้เชี่ยวชาญคณาจารย์แล้วก็ สวัสดีนักศึกษาที่รักทุกท่านรวมทั้งผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมกิจการในวันนี้นะครับ กับผม สุภชัยจันทร์สุวรรณเป็นประธานหลักสูตรศิลปมหาบัณฑิตนะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรของดุษฎีบัณฑิตด้วยนะครับเหมา2อันเลยนะครับ <laughs> ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้เนื่องจากว่า ผู้ใหญ่หลายๆท่านติดภารกิจสำคัญนะครับก็เลยมอบให้ผมซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ท่านเจ้าของวิชาคือท่านดร.ชนัยนะเชิญมาให้เป็น หนึ่งในผู้ที่จะร่วมเสวนา แลกเปลี่ยนความรู้กันในวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้ นะครับ นักศึกษาที่รุ่นนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าหลายๆท่านได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วม ชม ผลงานนะครับแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยาน ประเมินความเป็นศิลปินและก็เป็นนักวิชาการของนักศึกษาเนี่ยก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของ รายวิชาเอกศิลปินนาฏศิลปินเนี่ยก็คือที่ต้องไปศึกษา องค์ความรู้จากบรรดาศิลปินแห่งชาติ ท่านผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระนางยักษ์และก็ลิงเนี่ยนะครับแล้วก็นำเอาวิชาความรู้องค์ความรู้นั้นเนี่ยมาถ่ายทอด สู่สายตาประชาชนให้เป็นเชิงประจักษ์นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายวิชาหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือวิชา นวัตกรรมนาฏประดิษฐ์นะครับก็คือว่าหลังจากที่ได้ศึกษาแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยผมเรียนกับท่านดร.ชนัยไปแล้วว่า รายวิชา นวัตกรรมนาฏประดิษฐ์เนี่ยน่าจะต้องเป็นวิชาสุดท้าย เนื่องจากว่าเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักการทฤษฎีต่างๆแล้วเนี่ยก็นำเอามา บูรณาการกันเอาองค์ความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาบูรณาการแล้วก็สร้างเป็นผลงานร่วมกันระหว่างรุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเหมือนกันที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ เนื่องจากว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องไปศึกษาในเรื่องของ บริบททางสังคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมแล้วก็นำเอาตรงนั้นมาประมวลมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์แล้วก็มาสร้างเป็นผลงานที่จะ ให้ท่านได้ทุกท่านได้ชมกันในบ่ายวันนี้นะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับหลังจากที่ได้ฟังพูดคุยเสวนากันแล้วเนี่ยช่วงบ่ายก็จะมีผลงาน ที่สำหรับนักศึกษารุ่นนี้เนี่ย จะนำเสนอนะครับ ผมเองต้องขอชื่นชมนะครับนักศึกษาหลักสูตรศิลปมหาบัณฑิตสาขาวิชานาฏศิลป์รุ่นที่15นะครับในความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะ ศึกษาค้นคว้าไม่เพียงแต่จะ สืบทอดทักษะปฏิบัติอันงดงามแต่ยังแสดงให้เห็นศักยภาพในการวิเคราะห์เชิงลึกอีกนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงองค์ความรู้ทางนาฏศิลป์เข้ากับศาสตร์ร่วมสมัยได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมมาเป็นส่วนของงานในวันนี้นะครับท่านวิทยากรที่นั่งรออยู่ข้างล่างนะครับทั้งสองท่านแล้วก็คณะผู้จัดงานมีส่วนร่วมทุกท่านที่ช่วยทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานการเสวนาและนำเสนอผลงานในรายวิชาสัมมนาศิลปะการแสดงกับศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในบริบทสังคมโลกของนักศึกษาหลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิตสาขาวิชานาฏศิลป์รุ่นที่15และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจจากการเสวนาและนำเสนอผลงานในวันนี้ครับและขอให้การเสวนาเป็นไปด้วยความราบรื่นและขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศุภชัย จันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2548 ที่ได้ทำการเปิดโครงการสัมมนาเป็นที่เรียบร้อยครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์ประจำรายวิชาดร.ชนัยวรรณรีขึ้นมอบของที่ระลึกแก่ท่านประธานในพิธีจากนั้นขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีมอบของที่ระลึกแก่ท่านวิทยากรตามลำดับครับ เรียนเชิญท่านวิทยากรท่านที่หนึ่งนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สวนิตวิงวอนครับ ท่านที่สองท่านดร.ไพโรจน์ทองคำสุขครับ ท่านที่สามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัครวิทย์เรืองรองครับ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานในพิธีและท่านวิทยากรร่วมบันทึกภาพด้านหน้าเวทีครับ ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีและท่านคณะวิทยากรเป็นอย่างสูงครับ